สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทร้อยเกาะแอดเวนเจอร์จำกัด ที่ให้บริการด้านธุรกิจนำเที่ยวเป็นหลัก โดยมีกิจกรรมหลักของบริษัทดังนี้ เรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวหมู่เกาะอ่างทอง ทะเลใน ดำน้ำเกาะว่าว เรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวดำน้ำอ่าวท่าชนะ เรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวงานฟูลมูนปาร์ตี้ เรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า หรือเช่าเหมาลำในกรณีพิเศษ เช่น เดินทางเฉพาะกลุ่ม ถ่ายภาพเวดดิ้งทางทะเล นำเที่ยวในรูปแบบวิถีชุมชน เชื่อมเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับท่องเที่ยวทั่วประเทศ มาดูกันนะคะว่าบริษัทของเรามีกิจกรรมนำเที่ยวอะไรกันบ้าง กิจกรรมแรกนะคะ เป็นกิจกรรมนำเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง อยู่ห่างจากเกาะสมุยและเกาะพะงันไปทิศทางตะวันตกประมาณ 20 กิโลเมตร ตามเกาะต่างๆจะมีหาดทรายอยู่เกือบทุกเกาะ บางเกาะหาดทรายจะมีสีขาวสะอาด ช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาคม เป็นช่วงที่คลื่นลมสงบ สภาพของท้องทะเลมีความสวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยวหมู่เกาะอ่างทองมากที่สุด กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมนำเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวบนเกาะวัวตาหลับ ซึ่งมีจุดชมวิวผาจันจรัสตั้งอยู่บนเกาะวัวตาหลับ ต้องเดินขึ้นสู่จุดชมวิวบนยอดเขาสูง ระยะทางประมาณ 500 เมตร เมื่อขึ้นไปถึงจุดชมวิวผาจันจรัสจะพบกับทัศนียภาพวิวของหมู่เกาะที่งดงาม สามารถมองเห็นหมู่เกาะทอดตัวเรียงรายเป็นแนวยาวขึ้นไปบนพื้นน้ำทะเลสีคราม นอกจากนั้นแล้วทางเราบริษัทร้อยเกาะแอดเวนเจอร์เรามีเวลาให้ท่านเหลือเฟือถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง กิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรมดำน้ำอ่าวท่าชนะ ดูปะการังกองใหญ่ปลาเยอะและอยู่ใกล้ฝั่งอำเภอท่าชนะ มีทั้งปะการังขนาดใหญ่ขนาดกลางและปะการังที่เพิ่มก่อตัวคละเคล้ากันทั่วทั้งบริเวณ เป็นแหล่งอนุบาลปลาวัยอ่อนที่เข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมาก การไปดำน้ำแบบสน็อกเกิลที่อ่าวท่าชนะ เริ่มเปิดตัวเป็นแหล่งท่องเที่ยวมิติใหม่อย่างจริงจัง โดยการนำร่องของบริษัทร้อยเกาะแอดเวนเจอร์จำกัด กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมเดินป่าทัวร์น้ำตกคลองพา กิจกรรมเดินป่าทัวร์น้ำตกคลองพาของร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ เป็นทริปการนำเที่ยวสำหรับคนที่ชอบการเดินป่าจริงๆ ไปเรียนรู้การดำรงชีวิตในป่าที่ไม่มีความสะดวกสบายอะไรเลย และได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ นอกจากนั้นแล้วยังมีน้ำตกคลองพาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกุง อยู่ในอำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสภาพเป็นป่าธรรมชาติสมบูรณ์และมีความสวยงามมากมาย บริการนำถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง วันแต่งงานถือเป็นวันสำคัญที่สุดของคู่รักที่อยากจะทำให้ดีที่สุดและน่าประทับใจที่สุด จึงได้มีธุรกิจบริการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง บริษัทร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ เรามีเรือสปีดโบ๊ทพาท่านไปถ่ายภาพในบรรยากาศสวยๆของหมู่เกาะอ่างทอง หรือแม้แต่การถ่ายภาพฝูงปลานับหมื่นนับล้านตัวที่จะช่วยเป็นสักขีพยานรัก กิจกรรมดำน้ำด้วยหน้ากากใหม่ล่าสุด หลาย ๆ ท่านคงกังวลกับกิจกรรมการดำน้ำ เพราะไม่เคยหรือไม่ถนัดกับการใช้หน้ากากดำน้ำแบบคาบท่ออากาศ และหลายท่านคงกังวลถึงปัญหาเรื่องการว่ายน้ำไม่เป็น ร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ไม่อยากให้ความรู้สึกเหล่านี้มาทำให้ท่านต้องพลาดประสบการณ์ที่ท้าทายเช่นนี้ เราจึงได้จัดหาหน้ากากแบบใหม่ล่าสุด ชื่อว่า Easy Breath เป็นหน้ากากดำน้ำที่ไม่ต้องคาบท่อหายใจไว้ในปากอีกต่อไป สามารถหายใจทางจมูกได้ตามปกติ เพียงสวมให้กระชับกับหน้าแล้วกระโดดลงน้ำได้เลย โดยมีรางวัล 2014 Oxylent Innovation Award เป็นประกันค่ะ กิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมปลูกป่าชายเลน กิจกรรมรณรงค์การปลูกป่า เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ได้รับความสนใจและชุมชนนิยมนำมาผนวกร่วมกับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ อีกทั้งยังมีต้นไม้ให้นักท่องเที่ยวช่วยกันปลูก เมื่อมันเติบใหญ่จะเป็นแหล่งอาศัยให้สัตว์น้ำชายฝั่งและสัตว์ทะเลวัยอ่อนได้เข้ามาหลบภัย เมื่อนั้นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติก็จะกลับมา ปริมาณของกุ้งหอยปูปลาก็จะชุกชุมมากขึ้น นอกจากนี้บริษัทของเรายังมีบริการเสริมได้แก่ จำหน่ายเรือสปีดโบ๊ทสภาพใหม่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เรือสปีดโบ๊ทในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด ติดต่อเราได้ที่หมายเลข 096-654-2329 ร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ พร้อมที่จะนำคุณไปสร้างความแตกต่างที่ไม่เหมือนใครค่ะ เราบริษัทร้อยเกาะแอดเวนเจอร์จำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งให้ทุกท่านมาร่วมสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวไปกับเรา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.roykoadventure.com